สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะพา ป๋าแสงมาทาบต้นทุเรียนใหญ่ครับพี่น้องเนี่ยเอาต้นพันธุ์มาทาบเนี่ยแม่นไหมนะตาแสงฮะป๋า มันแม่นบ่แม่นบ่เนี่ยนี่ครับพี่น้อง
แม่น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 
ติดตามเลยครับ นี่ครับป๋าแสง
ว่าจะถ่ายตอนเช้า
มือตัดไปแล้วครับ
สวนทุเรียนรถมาเอามาแล้ว กาแฟกับ
ลุยลุยป่าทุเรียนเลยครับตอนนี้ ไปติดทุเรียนบ้านครับพี่น้อง นี่ครับต้นเนี้ยครับ ต้นบักใหญ่ นี่ครับต้นเนี้ยต้นบักใหญ่เลย เมื่อก่อนเป็นทุเรียนพันธุ์ ที่ดีแหนงมันหักก็เลยขึ้นใหม่ก็เป็นทุเรียนบ้าน เลยต้องมาติดดูว่าจะติดหรือไม่ติดพี่น้อง
นี่ทุเรียนบ้านเหรอ
นี่ครับพี่น้องต้นยังใหญ่เลย ต้นสี่นิ้วครับพี่น้อง ทุเรียนพันธุ์ไอ้ทุเรียนบ้าน สี่นิ้ว ป๋าแสงป๋าแสงจะโชว์ฝีมือ ครับ
โอ้โอ้กินกินนี่นะ
นั่นแหละเอาตรงนั้นแหละ เห็นป๋าแสงว่าหมูหมู จัดเต็มป๋าแสงว่า นะครับ กรีดแล้วครับป๋าแสงกรีดแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต้นบักใหญ่เราพี่น้องเอ้ย ไว้ต้องหลายปีสี่ห้าปีไม่ได้มาทาบจากที
เปิดมาก็
ทาบต้นครับต้นทาบต้น เปลือกหนาแล้วครับพี่น้อง เอามีดไอ้นี่ไหมคัตเตอร์ไหม
มินี่แหละ
คัตเตอร์เข้มคม ทาบต้นเลยพี่น้องไอ้ตอนนี้จัดเต็มพี่เนนบูน เปลือกหนาดีนะ อ๋อเขาต้องทำแบบนี้เหรอ
ไอ้เปลือกมันหุ้มมัน
เขาลอกไปถึงเนื้อ
ถึงเนื้ออะไรแต่
ลอกไปถึงไอ้แกน
เอ็น
อืม อย่างนี้ได้เหรอ
ได้แล้วมันนี้
อืม เอาคัตเตอร์ไหมคัตเตอร์คมกว่า ครับพี่น้อง เตรียมต้นแล้วครับ ต้นทาบแล้ว ประมาณ ประมาณสิบเซนครับพี่น้อง ประมาณสิบเซน ถาก อ๋อถากถึงแกน อ๋อผมคิดว่ามันต้องปาด ผมคิดว่าต้องปาดนู้นว่าจะทำเองเรียบร้อยพี่เนนบูน ให้ผมคิดว่าปาดเฉือนเลยโอ้มัน
อืมไม่ได้ปาดเฉือนหรอกปาดเฉือน้มันจะเป็น
โอ
เป็นนั่นเนี่ย
นั่นเลยไม่รู้ ไม่งั้นเรียบร้อยงั้น
ไม่ไม่ติดละ
อ๋อแค่ลอกลอกเปลือกออก ประมาณครึ่งต้นใช่ ครึ่งลำต้นนะนะ โอ้เนี่ยพี่น้องไม่รู้จริงๆครับเนี่ย ถ้าป้าแสงไม่มาทำให้นะเรียบร้อย นี่ครับพี่น้อง พันต้นไว้แล้วตอนนี้กำลังจะเริ่มทาบกันแล้ว ครับเริ่มจะทาบแล้วตอนนี้
มันมันเป็นสองนั่น
เป็นสองอะไร อ๋อมันเป็นไอ้ กาวติดกันเหรอ ถ้าถ้าถ้าเราทำถึงกระดูกมันเป็นยังไงป่ะ
มันไม่ติดอ่ะ
มันไม่ติดอ๋อแล้วเราต้องปอกให้เปลือกออกเฉยๆ
เออปอกเปลือกออก
อืมเราไม่ได้เฉือนต้นนะเนาะ
ไม่ได้เฉือน
อ๋อเราแค่ปอก อ๋อไทยมาทำเองก็เรียบร้อยทีนี้ เฉือนเรียบร้อย เราก็ไม่ติดไม่ติดอยู่นั่นเลย ครับพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ปลาเขาว่าหมูหมูครับหมู จักวันนี้ถอดจักวันนี้เราเกะนี่
ไม่ได้แกะเราก็มุ้ง เดี๋ยวมันติดตัวเองมัน
อ๋อเราแต่ว่าเราก็รดน้ำช่วยมันไปเรื่อยๆเราแต่ต้นพันธุ์
รถเสียต้น
นี่ครับกว่าจะได้ครับต้นหนึ่งก็ใช้เวลาหลายนาทีอยู่พี่น้อง ยี่สิบนาทีอยู่เนี่ย ต้นหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นหมอนครับต้นนี้ เลยมันหักหักเลยมันเลยขึ้นใหม่ นี่ครับพี่น้อง เต็มเต็มเลย ลองดูพี่น้องสองปีสามปีน่าจะได้ตัดลูก ถ้ามันติด ซื้อพันหมอนมามาทาบ ประมาณสองปีสามปีครับพี่น้องได้ตัด ได้เป็นลูก ปลาแสงจัดเต็มแล้วตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้ว
ถ้าไม่ติดก็โค่นเลย
ถ้าไม่ติดก็สเตนครับพี่น้องปลาแสงว่าทางออกที่ดีสเตน ถ้าไม่ติดก็สเตนแหละพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้ก็เป็นป่วยครับ ป่วยก็รักษาหายแล้ว
รอยต้นนะรอยต้นติดทุกต้น
นำมาคือ ติดทุกต้นไง
ผมถาม
ติดทุกต้น ไม่ต้องถึงสเตนนะ
แต่น้ำไม่เข้านี่
อืมน้ำไม่เข้าอยู่แล้วหนาแรงเนาะ เราทาบทิ้งไว้เลยเนาะ
ครับ
เรานวดเลยจนว่า จนว่ามันใหญ่แล้วเนาะ หรือยังไงที่ว่าเราจะตัดต้นทิ้งหรือไม่ต้องตัดเลยต้นต้นตัวไอ้
ตัดออกละเวลานั่นเราก็ตัดออก
ต้นพันธุ์ ตอนมันใหญ่เทอะทะ
ตัดออกนี่นี่นิ่งได้อีก
ตอนมันเทอะทะอันนะ อืม ซื้อพันธุ์มาต้นหกสิบบาทพี่น้อง เอามาทาบ ถ้าติดกับกำไร ถ้าไม่ติดก็ เสมอตัวก็ขาดทุน
มันต้องใช้พาเทปมันเยอะ
เปลืองกันนะ
เปลือง ไม่น้ำมันก็ได้
พี่น้องพันจน พันก็ว่า อยู่ครับก็ว่าน้ำไม่เข้าเลยพี่น้องนี่ พันจนน้ำไม่เข้าคนเลย ต้นสูงประมาณ สามสี่ เมตรนะพี่ต้นนี้ สูงนี่ครับ แต่ก็ต้องเอาออกครับทุเรียนบ้านมัน มันหลายมันก็บ่ขายยาก ต้องเอาหมอนครับหมอนอย่างเดียวขายง่าย ปลาขมักเขม้นยังครับ นี่ครับ ถ้าว่าไม่ นี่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  ถ้าเราไม่ตัดนี่นี่มันเป็นดอกดินี่มันเป็นดอกนะปีนี้ใช่ไหม หรือเปล่า
อืม
เราเรามันเราเราต้องทำยังไงไว้หรือว่าเราต้องตัดกิ่งออก
ทำไม
เนี่ยต้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยเราต้องตัดออกไหมหรือไว้แบบนี้
ไม่ไอ้ไอ้ต้นนี้ติดก่อน
อ๋อ
เพราะว่าติดแล้วเดี๋ยวก็ตัดออก นี่
ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นดอกเลยเราทำไงอ่ะ
เป็นดอกอะไร
เนี่ยทุเรียนจะเป็นดอกปีนี้ดินะ
<laughs>
เป็นดอกเราก็ต้องเอาหน่วยก่อนนี่
หน่วยก็เอาหน่วยดิ
แล้วมันไม่มันไม่แตกมัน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 ไม่คัดกันนี่ไง อันนี้กำลังติดอันนั้นกำลังเป็นดอก มันจะติดไหมล่ะ
มันออกดอกดียัง
ออกดอกปีนี้แหละ ปีที่แล้วออกนิดเดียวออกป้าปลาย
แต่ว่า ทุเรียนบ้านไหมเหรอทุเรียน
ฮะ
ดูมันไอ้ก้านยาวอยู่
แม่นบ่
เออ ผมว่าก้านยาว
แล้วเราก็ว่าเพราะว่าทุเรียนบ้านแล้ว ก็มันหักไงก็แหนงมันหักไง มันเป็นมันขึ้นกับต้น
เห็นไหมก็ผมพอพอพอติดผมตัดออกเลย
อืม
ผมผมตัดแค่นี้แหละ เนี่ยตัด ตัดไอ้นี้กิ่งนี้ออกนะ ไปตัดไอ้นี้ตัดต้นบนนี้ให้มันติดในที่นี้ปล่อยเลย
อืมได้ได้ นี่ครับดูต้นครับ ต้นก็สมบูรณ์ดีครับพี่น้อง ใหญ่สมบูรณ์ดี ไม่เป็นโรคเลยครับ จะติดดอกไปนี่แหละพี่น้องติดน่าจะเต็มที่แหละแต่ที่นี่ยังไม่รู้เลยห้าสิบห้าสิบแล้วมาทาบแล้ว ทุเรียนบ้านก็ ไม่ค่อยมีราคาโลยี่สิบกว่าบาท
ไม่รู้แล้วเจ้าของสวนไม่รู้ว่าทุเรียนบ้านทุเรียนหมอนไหม
งานนี้งานนี้หมูหรือจางไม่รู้แล้ว เสร็จยัง
เห็นไหม
เสร็จแล้วอืมนี่ครับพี่น้องก็อยู่กับสภาพนี่แหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วต้นหนึ่งเลี้ยงอีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูต้น ต้นที่สอง สมมติว่าต้นอันนี้เป็นตายางนี่เราทำยังไงถ้าเราจะทาบตายาง
นี่จะเป็นตายางนี่ตายางไอ้นี่เป็นตา
อ่า อ่า
แล้วก็ปาดมานี่แหละ
ปาด
ปาด ปาดปั๊บ เอาปั๊บ ปนี่แหละ
อ๋อเราเอาตานี่เอาตาเดียว
ทีนี้ เออรอตานี่แหละที่ก็ลอกเปลือกออก
อ๋อ
นี่ลอกลอกเปลือกออก
ลอกเปลือกออก
ลอกเปลือกออกนี่ ไอ้เนี่ยลอกลอกแกนออกนี่
ลอก ลอกแกนออกไม่ใช่เปลือก
เออลอกแกนออกก็ไปทาบว่าไงว่านู่นก็เสียบปุ๊บ
อ๋อเอาเอา เอาแต่เนื้อยังไงไปทาบเลย
เออเนื้อไปเนี่ยไปทาบ
อ๋อทาบต้นยางอ่ะ
เออถ้าไปใส่ตะแกนไม่ติด
อ๋อ
ต้องให้มีตาไข่อยู่นี่แหละเลี้ยงอยู่
อืม ไหนไหนยืนมาดูหน่อยติ
เนี่ย
นี่โอ้พี่น้องได้สูตรได้ความรู้แล้วแต่ไม่ได้ปลูกแล้วครับยางเลิกเลิกเลิก นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ป้าก็จะไป ทาบต้นที่สองแล้วครับตอนนี้ ป้านำนาแล้ว นี่ตรงนี้ก็ปลูกได้สิบกว่าต้นครับ
กาแฟก็ถูกแดงแปรปล้นหมดแล้ว นี่เป็นอย่างตายตัวนี้
ป่วย นี่ครับ ต้นนี้ป่วยครับเนี่ย
ชอบไหม
ป่วยปลูกแล้วปลูกใหม่แล้ว
นั่น
นั่นดิ ปลูกใหม่แล้วไปอีกไปอีก
อันนี้ก็ตายแล้วนี่มันจะอยู่
เนี่ยครับต้นป่วยเนี่ยทุเรียนถ้าจะตายครับปลูกก็จะตายนะครับ แต่นี่หลายวันเรายังไม่ตายลองทดลองยาดูยาพี่บอก นี่ครับต้นนี้ก็จะทาบครับต้นนี้เราทาบครั้งหนึ่งเราไม่ไม่ติด
ก็ทำมันนี่แหละตายาง
ไหนเนี่ยเนี่ยตะยังอ่ะ
นี่จะเป็นตัวยตายางก็ทำมันนี่
อ๋อ
แต่ทีนี้ปาดไอ้นั้นมาปั๊บมัด
เออเห็นเขายัดยังไงไง
เสียบปุ๊บ
เออ
ตัดไอ้นี้ปุ๊บ
กระพันเลย
ปันเลย
อ๋อนั่นแหละเห็นอย่างนั้นเลยก็คิดว่าจะทำอย่างนั้นตี
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อนี่ทุเรียนวะตี
นี่ทุเรียนจะแมว
อ๋อ นี่ครับได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งแล้วครับ
เนี่ยทุเรียนเนี่ยไอ้ตาปตายางปั๊บ ปาดมาเนี่ยย้ายมันขาดใช่ไหมแต่นี่เราเราเสียบเสียบปั๊บ
อ่า เราเสียบ
เสียบปั๊บแล้วถึงพัน ตัดไอ้นี่ออก
นี่สมมติสมมติว่าเป็นตายางนี่ลองอันนี้เดี๋ยวเขาทำยังไงนะ
อืม เนี่ย เนี่ยตายางก็เสียบลงไปเลย
เออเสียบลงไปเลย
เสียบลงไปเนี่ย
แล้วเราต้องทำไอ้ ให้ปากฉลามไหม
เนี่ยตัดไอ้นี่ออก ตัดไอ้นี่รับไว้นี่อย่าให้มันเคลื่อนใช่ไหม
อ๋อ ได้ความรู้อีกแล้วข้อหนึ่งเดี๋ยวเอาต้นทาบก่อนพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะพาทาบต้นที่สอง ต้นนี้ก็สามปีครับพี่น้อง สามปีรู้ผลถ้าติดนะถ้าไม่ติดก็เรียบร้อย ถ้าไม่ติดก็ ต่อใหม่ทาบใหม่
ไม่มีการทับไหม
นี่การทาบใหม่ทาบแล้วทาบเลยใช่ไหม ครับเขาต้องขูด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 ให้ถึงเกณฑ์ครับพี่น้อง โอ้ยนี่ไม่รู้ก็จะปาดอย่างเดียว ไม่รู้คือไม่รู้จริงๆเลยโอ้ขักหลาย
ดันอย่างเดียว
ดันอย่างเดียว พี่เนนบูนว่ะ นี่ครับต้นนี้ก็ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้อง ต้นไม่ใหญ่ครับมันก็เลยไม่เปลือง
วันนี้หมูหมู
ติดในนี้
ติดไม่มีปัญหาหรอก ก็หลบหลีกได้หรอก
ครับทำให้ตึงให้แน่นครับกันน้ำเขา ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไรโยกเยกโยกเยก แต่จะทำดูครับพี่น้อง ทาบครั้งหนึ่งแล้วต้นนี้ไม่ติดครับเนี่ย ทาบครั้งหนึ่งแล้วไม่ติด
นี่จบจากโรงเรียนนายร้อย
ในร้อยกู้ภัย
ไหนเลยนะ
นี่ครับต้องเอาจนดีแล้วพี่น้อง อันนี้ในป่าเลยครับพี่น้องในป่าเลยในป่ากาแฟเลย จะเอากาแฟออก เล่นในป่าเลยตอนนี้ เพราะกาแฟมัน ทำยาก ก็เลยเอาป่าเอาป่าเอาป่ากาแฟออก
ตัวนี้กาแฟโลสองร้อยแล้ว
ตอนนี้กาแฟโลสองร้อย ก็จะเอาทุเรียนออก เอาแต่กาแฟไว้
สรุปแล้วไม่ได้อะไรสักอย่าง
สรุปแล้วหมดไม่เหลือ นี่ครับกาแฟ งามอยู่นะแต่ต้องเอาออกครับมันเกะกะ มันติดแล้วมันติดต้นทุเรียน พี่น้อง เสร็จแล้วครับตอนนี้ เสร็จแล้ว พาแซงกลับไปชมวิวแล้วตอนนี้
กาแฟ
กับทุเรียน
ปีนี้ ปี
ต้นนี้ก็
ปีนี้กาแฟ
ปีที่แล้วโดนไล่แดง
กาแฟดกพอซื้อนมให้เมียกินได้อยู่
มันเนี่ยครับตอนนี้
บุรีเก้าแล้ว
งานเสร็จแล้ว สองต้นครับเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงทุเรียนเป็นตาได้เงินล้านเข้าไหมนะ
ได้
ได้ นี่ครับกลับมาถึงรถแล้วครับตอนนี้ ครับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เพราะว่าหมากมันไม่ดี ไปดูเรนนายขอให้โบ้มตอนแรกขึ้นสวยๆตะกี้ มาเจอหมากทีเดียวจบเลย